สายพันธุ์ที่เราเลี้ยงปลาไหลนี่มันมีสายปลาไหลบ้า
ก็เป็น ปลาไหลนาบ้านเราเลยค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเราต้องมาแปลงอาหารเพิ่นก่อนเดะ
อืม อืม
ห่าลางเทื่อจับมาได้ตัวน้อยจั่งซี้ก็มาขุนจะให้มันเป็นแม่พันธุ์จั่งซี้แหม
<chuckles> จ้า
ต้องมาให้อาหารเม็ดก่อนเป็นเกือบปีพู้นเดะจ้ะ
อืม
จั่งได้เอาลงเฮ็ดเป็นพ่อแม่พันธุ์
จ้า ลักษณะบ่อก็คือเป็นบ่อผ้าใบแม่นบ่จ้าพี่
จ้ะ มีทั้งผ้าใบทั้งปูน
อืมมีการดูแลหรือว่าการจัดการจั่งใดเป็นพิเศษบ่จ้าพี่
คันปลาไหลน้อยนี่ก็คือต้องสะอาดเป็นพิเศษมากๆเลย
อืม
ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกวันไหมคะ
จ้า
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะติดเชื้อง่ายตัวอ่อนตัวน้อยเขาน่ะ
รูปแบบการขายการตลาดของเรา
รูปแบบการขายส่วนมากจะมาทางออนไลน์เนาะค่ะเนาะ
อายุที่เหมาะสำหรับการขายนี่ประมาณจักเดือนจ้ะพี่
อายุ ที่เหมาะก็คือ2 เดือน
อันนี้ขายโตละจักบาทจ้ะพี่
ตัวน้อยจะเริ่มอยู่8 บาทเนาะ อายุ 2 เดือนค่ะ
จ้า
ตัวใหญ่ก็สิ100ตัวละ100จั่งซี้แหมจ้ะ 100ถึง150ข้อดีก็คือการกินอาหารที่พี่มักเนาะ
จ้า จ้า จ้า
ปลาไหลตัวหนึ่งนี่คันตะกะสุดก็คงสิกินอาหาร5 เม็ดมั้งคันเป็นปลาเนื้อก็จะราคาสูงจั่งซี้แหม
อืม
พี่ก็เลยมัก
จ้า อืมอันดับแรกเกิดจากความชอบของเราก่อนเนาะจ้า
แม่นค่ะ ก็ว่าสิเลี้ยงไว้กินแหละที่แรก
อืม จ้าหลังจากนั้นคือมันหลายเราก็เลย
อันตอนแรกที่เลี้ยงนั้นบ่ทันประสบความสำเร็จเดะ เพราะว่ามันออกแหมค่ะ
จ้า
ก็เลยพากันเซาก็คือมันก็ไปตามธรรมชาติ
จ้า อืม จ้า
บัดนี้พอหลังๆมาเนี่ยหว่าง 2 ปีเนี่ย
จ้า จ้า
ก็เข้ามาอยู่สวนเต็มที่เนาะ ก็ขายต้นไม้ออนไลน์
จ้า จ้า
ก็เบิ่งก็ยังมักอยู่ว่าซั่นเถาะ บัดนี้ก็เลยเบิ่งใน YouTube ในหยังมันก็มีวิธีศึกษาเรียนรู้ให้เราเบิ่งหลายกว่าเก่าแหมจ้ะ
จ้า จ้า
ก็เลยเริ่มไปหาปลาไหลกันมาเลี้ยง
อืม
หว่าง2 ปีน่ะ เริ่มดักเริ่มหยังจั่งซี้แหมจ้ะ
จ้าสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงปลาไหลนี่มันมีสายปลาไหลบ้า
ก็เป็นปลาไหลนาบ้านเราเลยค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเราต้องมาแปลงอาหารเพิ่นก่อนเดะ
อืม อืม จ้า
คือจั่งเราจับไทบ้านมาไว้คอนโดจั่งซี้แหมค่ะ
จ้า
ต้องใช้เวลากับเขาก่อนเดะเพราะว่าเราสิเลี้ยงแบบขุนแบบ
อืม จ้า อืม
ห่าลางเทื่อจับมาได้ตัวน้อยจั่งซี้ก็มาขุนจะให้มันเป็นแม่พันธุ์จั่งซี้แหม
<chuckles> จ้า
ต้องมาให้อาหารเม็ดก่อนได้มาก็มาขุนไว้ก็เป็นเกือบปีพู้นเดะจ้ะ
อืมจ้า
จั่งได้เอาลงเฮ็ดเป็นพ่อแม่พันธุ์
จ้า อืมลักษณะบ่อก็คือเป็นบ่อผ้าใบแม่นบ่จ้าพี่
จ้ะ มีทั้งผ้าใบทั้งปูน
อืมบ่
มี 3แบบ
มีการดูแลหรือว่าการจัดการจั่งใดเป็นพิเศษบ่จ้าพี่
อยู่นี่สิเน้นเพาะพันธุ์ไหมค่ะเพาะพันธุ์เป็นลูกพันธุ์ปลาเนาะจำหน่าย
อืมจ้า อืม จ้า
คันปลาไหลน้อยนี่ ปลาไหลที่เราเอาไปเพาะนี่น่ะ ก็คือต้องสะอาดเป็นพิเศษมากๆเลย
อืม
ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกวันไหมคะ
จ้า อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะติดเชื้อง่ายตัวอ่อนตัวน้อยเขาน่ะ
อื มจ้า สำหรับการขาย รูปแบบการขายการตลาดของเรา
รูปแบบการขายส่วนมากจะมาทางออนไลน์เนาะค่ะเนาะคนในชุมชนเพิ่นจะบ่ค่อยรู้ดอกเพราะว่าเราโปรโมตผ่านออนไลน์จั่งซี้แหม
อืม อืม
เขาเจ้าก็สิรู้
จ้ะ
เขาเจ้าก็สิโทรมาซื้อลูกพันธุ์จั่งซี้แหมจ้ะมาจองไว้แต่หัวปี
อืมจ้ะ อายุที่เหมาะสำหรับการขายนี่ประมาณจักเดือนจ้ะพี่
อายุ ที่เหมาะก็คือ 2 เดือน ก็คือรอดตายแล้วแหมค่ะจั่งปล่อยออกไป
อืม จ้ะ อืม
ถามว่าน้อยกว่านั้นปล่อยได้บ่ก็ปล่อย แต่ว่าเราบ่ปล่อยแหมค่ะก็คือ
จ้ะ
2 เดือนจั่งจะขายออกสู่ตลาด
จ้ะ
ให้คนเลี้ยงเขาไปขุนง่ายจั่งซี้แหมค่ะ
อืม อันนี้ขายตัวละจักบาทจ้ะพี่
ตัวน้อยจะเริ่มอยู่ 8 บาทเนาะ อายุ 2 เดือนค่ะ
จ้ะ
ก็ถึงพ่อแม่พันธุ์พู้นล่ะ
อืม
มันก็สิมีเทิงรุ่นๆสำหรับคนที่เพิ่นกำลังทรัพย์ที่ไม่ถึงที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ตัวใหญ่ คันตัวใหญ่ก็สิ100ตัวละ100จั่งซี้แหมจ้ะ 100ถึง150
จ้ะ จ้ะ อืม
ตัวรุ่นๆเอาไปขุนก็60นี่ก็ไข่ได้แล้ว
จ้ะ
แต่ว่าก็คันอยากให้มันใหญ่ก็เราก็ไปขุนต่ออีกจั่งซี้แหมจ้ะก็จะเป็นแม่ใหญ่ไข่ก็จะหลายขึ้นมาอีกจั่งซี้
จ้ะ อืม จ้ะข้อดีของการเลี้ยงปลาไหลในมุมมองพี่อุ๊ พี่อุ๊คิดว่าจั่งใดจ้ะ
ข้อดีก็คือการกินอาหารที่พี่มักเนาะ
อืม จ้ะ จ้ะ
คือมันบ่คือกบบ่คือปลาค่ะ เทียบกับปลาอื่นเวลาให้อาหารจะเปลืองมากเลย
อืม อืม
คือหว่านเนาะ แต่ปลาไหลตัวหนึ่งนี่คันตะกะสุดก็คงสิกินอาหาร5
จ้ะ
เม็ดมั้ง
อืม
ก็บ่น่าจะเบิดหลายปานนั้นเท่าที่คำนวณ
ลำไส้เขามัน กระเพาะเขามันน้อยจั่งซี้บ่
น่าจะเป็นค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าลำไส้เขาน้อย คันเป็นปลาเนื้อก็จะราคาสูงจั่งซี้แหม พี่ก็เลยมัก
จ้ะ อืม จ้ะ
ไม่ต้องไปเปลืองหัวอาหารมาก เหมาะกับคนที่สิเฮ็ดเสริมจั่งซี้ก็เหมาะเพราะว่าเราบ่ได้ไปเสียเวลานำเพิ่น
จ้ะ
บ่ได้ไปลงทุนเยอะ บ่ต้องไปซื้ออาหารหลายหลายให้คือสัตว์ชนิดอื่นจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม จ้ะ